สวัสดีค่ะ พบกับป้าปอนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาเล่าถึงคุณประโยชน์ของมะยมนะคะนี่ค่ะต้นมะยม มะยมนี่เป็นผลไม้ที่เจอกันง่ายๆเลยนะคะ มีทุกบ้านเลยนะคะ ถึงบ้านเราไม่มีบ้านข้างๆก็มี หรือว่าเราอาจจะไปเจอในที่ต่างๆก็ได้นะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่ามะยมมีประโยชน์ยังไงบ้าง ตอนนี้มะยมต้นนี้มีแต่ใบนะคะ เดี๋ยวผลในป้าปอจะเอารูปมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูข้างนี้ก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะผลมะยมค่ะ อันนี้คือต้นมะยมนะคะ สดๆเลยนะคะ ติดตามมาเลยค่ะ ช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ มะยมนะคะ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็ Phyllanthus acidus Skill นะคะ จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับมะขามป้อมนะคะ Phyllantaceae มะยมนี่เป็นสมุนไพรท้องถิ่นนะคะ ชื่อท้องถิ่นก็หมากยม หมากยมในภาคอีสานนะคะ หรือยมเฉยๆในภาคใต้นะคะมะยมนี่จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง เปลือกลำต้นก็จะขรุขระมีสีเทาปนน้ำตาล ใบมะยมก็เป็นใบประกอบนะคะ มีใบย่อยๆออกเรียงสลับกันเป็นสองแถว ลักษณะของผลเมื่ออ่อนก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าแก่แล้วก็จะเป็นสีเหลืองหรือสีขาวแกมเหลือง เนื้อฉ่ำน้ำมากๆ ในผลก็จะมี เมล็ดกลมสีน้ำตาล1เมล็ดนะคะสำหรับรสชาติก็จะมีรสหวานอมฝาดค่ะ ถ้าเป็นมะยมหวานแต่ว่า จริงๆแล้วก็จะเปรี้ยวนะคะ มะยมนั้นมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะ ลักษณะเด่นของต้นตัวผู้ก็จะออกดอกเต็มต้นแต่ไม่มีลูกนะคะ ไม่มีลูกมะยมให้กินนะคะ ส่วนต้นมะยมตัวเมียก็จะมีดอกน้อยกว่านะคะ ซึ่งในทางการแพทย์ก็นิยมใช้มะยมตัวผู้เป็นหลักทั้งใบทั้งราก เพราะว่ามีสรรพคุณทางยาค่อนข้างสูงมากกว่ามะยมตัวเมียค่ะ ข้อควรระวังนะคะ น้ำยางจากเปลือกรากของมะยมจะมีพิษเล็กน้อย ถ้าหลงรับประทานเข้าไปก็อาจจะทำให้ปวดท้องปวดศีรษะ แล้วก็มีอาการง่วงซึมได้นะคะสำหรับความเชื่อในตำราพรหมชาตินะคะ ก็ได้ระบุว่าถ้าปลูกต้นมะยมในทางทิศตะวันตก จะช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามากล้ำกลายบ้านเรานะคะ แล้วก็เชื่อว่ามะยมเป็นไม้มงคลค่ะ เพราะว่าชื่อของเขาจะทำให้เกิดความนิยมนะคะ ซึ่งเชื่อว่าผู้ปลูกก็จะได้รับเมตตามหานิยมค่ะ สำหรับประโยชน์ของมะยมนะคะ 11 สรรพคุณของมะยมค่ะ อันที่1นะคะ ใบมะยมแก้เบาหวานค่ะ ด้วยการนำใบสดรากแล้วก็ใบเตยมาต้มรวมกันนะคะ อันนี้จะช่วยกระตุ้นตับอ่อนให้แข็งแรงและตับอ่อนก็จะผลิตน้ำตาลออกมาได้พอดีนะคะ ไม่เกิน อันที่2ก็คือช่วยลดความดันโลหิตค่ะ ทำยังไงเหรอคะ ก็คือใช้ใบแก่พร้อมกับก้านนะคะ ประมาณ1กำมือนำมาต้มใส่น้ำตาลเล็กน้อยเพื่อดับรสเฝื่อนนะคะ ต้มให้เดือดประมาณ5นาทีแล้วนำมาดื่ม ก็ดื่มไปเรื่อยๆนะคะ สักวันละแก้วค่ะ จนความดันลดค่ะ แต่ว่าก็ต้องควบคู่ไปกับการรับประทานยาด้วยนะคะ อันที่ 3 ก็คือใบมะยมช่วยบำรุงเส้นประสาทค่ะ อันที่ 4 ใบมะยมมีสรรพคุณทางยาช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ ทำแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ใบมะยมรวมทั้งก้าน 1 กำมือนำมาต้มกับน้ำใส่น้ำตาล พอประมาณนะคะ ไม่ให้หวานมาก ต้มจนเดือด รับประทานครั้งละ 1 แก้วเช้าเย็นค่ะ อันที่ 5 นะคะ แก้ไข้เหือดไข้หัด โดยการใช้ใบมะยมต้มกับน้ำแล้วนำมาอาบค่ะ อันที่ 6 นะคะ ใบช่วยแก้สำแดงหรือว่าแก้ร้อนในประมาณนี้นะคะ หมายถึงแสบร้อนท้องแบบนี้นะคะ อันที่ 7 ก็คือใบมะยมมีสรรพคุณช่วยรักษาโรคอีสุกอีใสด้วยการใช้ใบต้มกับน้ำแล้วก็นำมาอาบนะคะ อันที่ 8 นะคะ ใบมะยมใช้ต้มอาบแก้พิษคันค่ะ ผื่นคัน อันที่ 9 นำมาใช้ปรุงเป็นส่วนประกอบของยาเขียว ยาเขียวก็เป็นยาลดไข้นะคะ อันที่ 10 นะคะ ใช้เป็นอาหารได้ค่ะ ทั้งใบและผลเลยนะคะ อันที่ 11 ก็คือช่วยให้ผู้ที่มีอาการติดเหล้าสามารถเลิกเหล้าได้โดยเด็ดขาด โดยการใช้รากมะยมตัวผู้ นำมาสับเป็นชิ้นบางๆประมาณ 10 ชิ้น ชิ้นละ 2 ข้อมือนะคะ แล้วนำไปย่างไฟอ่อนๆ แล้วนำมาตากแดด 3 แดด แล้วนำไปดองในเหล้าขาว พอท่วมๆนะคะ ประมาณ 5 วัน แล้วนำมาดื่ม ยิ่งดื่มช่วงที่กำลังเมาก็ยิ่งดีนะคะ เมื่อดื่มได้ไม่ถึงครึ่งแก้วก็จะคลุ้มคลั่งและอาเจียนออกมา ซึ่งช่วงนี้ให้ระวังมากๆ เพราะว่าอาจจะดิ้นแล้วก็คลุ้มคลั่งประสาทหลอน อยู่พักหนึ่งนะคะ ต้องหาคนมาช่วยจับค่ะ ถ้าหมดช่วงนี้ไปก็จะเป็นปกติและไม่อยากดื่มเหล้าอีกเลย ว่าแต่คุณจะกล้าทำไหมคะ ลองดูนะคะ ถ้าใครทำแล้วได้ผลก็มาบอกป้าปอด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ฟังคุณประโยชน์ของมะยมเสร็จแล้ว เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะรีบไปหามะยมมากินได้เลยนะคะ ทำน้ำจิ้มอร่อยๆนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องของผลไม้ดีๆ ผลไม้ของประเทศไทย มีง่ายๆทุกภาค แล้วก็ไม่มีใครห่วงนะคะ ขอได้แบ่งปันกันได้นะคะ ถ้ามีเยอะนี่กินไม่ทันเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปหามะยมมากินนะคะ จะได้มีวิตามินซีสูงๆสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ